รักทางไกล คนรักที่อยู่ไกล เขาฝากมาบอกคุณว่า อย่าเพิ่งมีใครนะ เขากำลังจะกลับมาค่ะ ในความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกัน หรือว่าทะเลาะกัน หรือว่ามีปัญหาค่ะ คุณสองคนอาจจะนิ่งเงียบหายกันไปค่ะ จนคุณก็รู้สึกตกใจในความสัมพันธ์นี้ว่า อยู่ๆไปทำไมความรักความสัมพันธ์ของคุณยิ่งเหินห่างกันมากขึ้น ยิ่งเดียวดายกันมากขึ้น และทำไมเขาถึงไม่ค่อยสนใจคุณค่ะ ช่วงเนี้ยเขายุ่งจริงๆนะ เขามีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตมากมายค่ะ เวลาที่เขาหยิบโทรศัพท์จะมาคุยกับคุณทีไร ก็มีปัญหามีเรื่องงานเข้ามาซะทุกทีค่ะ มันสำคัญและมันก็จำเป็นจริงๆนะ มันเป็นเรื่องด่วนจริงๆค่ะ คุณอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยเงียบไป เขามีคนอื่นหรอ เขาไม่ได้รักคุณแล้วใช่ไหมค่ะ คุณคะ ไม่ใช่เลย เขาเนี่ยนะคะ รักคุณเต็มหัวใจอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรค่ะ เขาไม่เคยทอดทิ้งคุณเลยนะ เขาอาจจะปล่อยให้คุณเดียวดายไปสักพักหนึ่งนะ เพราะว่าเขามีสิ่งที่ต้องทำค่ะ แต่คุณคะเขารักคุณที่สุด เขาหึงเขาหวงคุณที่สุดค่ะ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาทำทุกวันเนี้ย ก็ทำให้คุณน่ะอยู่ดีกินดีนะทำเพื่อคุณเพื่อความรักของเราทั้งคู่นะคะ หลังจากการกลับมาในครั้งนี้เขาจะเอาของมาฝากค่ะ เอาเงินมาฝาก เอาสิ่งของมาฝาก และจะเอาความรักที่ดีมาฝากคุณด้วยนะคะ